มาครับผม วันนี้จะมากินนัตโตะที่ประเทศญี่ปุ่นครับผม รอบที่แล้วเราไปกินที่ประเทศไทย รสชาติมันอาจจะยังไม่ถึง วันนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ขอลองแบบ original เลยครับ นี่นัตโตะแบบนี้ นี่นัตโตะ แล้วก็ อื้อหือ อย่างเหนียว ของแท้ ของแท้ เขาต้องใส่เป็นตัวซอส ดับคาว อื้อหือ เฮ้ย เดี๋ยวดูแล้วผมว่านัตโตะที่นี่รสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม เนื้อไม่ได้เหนียว อืม ไม่ไหววะ แรง กินไม่ได้ ใคร ใครที่ชอบกินนะ คอมเมนต์มาบอกหน่อย